เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเขาเจอปัญหาชีวิตหนักๆแต่เขาสามารถรับมือกับมันได้ง่ายกว่าที่เราคิดในขณะที่บางคนก็เจอปัญหาชีวิตคล้ายๆกันเนี่ยแหละแต่ไม่สามารถรับน้ำหนักกับความกดดันความเครียดที่เข้ามาได้เลยแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมอุปสรรคและปัญหาถึงโค่นล้มคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้หลังจากที่คุณฟังจบคุณจะมีภูมิต้านทานแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมไม่รู้ว่าคุณเคยติดปัญหานี้เหมือนกันหรือเปล่านะล่าสุดมีคนมาเล่าให้ผมฟังประมาณว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำงานเลยเพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างในใจที่กดดันอยู่พอถามลึกลงไปเรื่อยๆเขาก็ยอมเล่าให้ฟังประมาณว่าเหมือนมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนอื่นแล้วมันทำให้คิดมากไม่สบายใจแถมยังปล่อยวางไม่ได้อีกถึงขนาดที่มันทำให้เขาจมดิ่งลงไปในพลังงานลบๆถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคุณลองเอาวิธีคิดตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวเองดูเป็นประโยคทองคำที่ได้มาจากนักเขียนคนหนึ่งเขาโด่งดังจากการเขียนหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาตัวเองในต่างประเทศชื่อว่ามาร์คแมนสันเขาพูดความจริงบางอย่างที่บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้ทันสังเกตคือเวลาที่คุณเจอเรื่องเครียดไม่สบายใจถ้าพูดตามตรงเลยนะเราไม่สามารถปล่อยวางได้ทุกเรื่องจริงๆหรอกสมมติว่าถ้าคุณอยู่ในต่างประเทศแล้วอยู่ดีๆก็มีคนวิ่งมาฉกกระเป๋าตังค์เป็นไปได้หรอครับที่เราจะปล่อยวางยืนอยู่เฉยๆส่วนใหญ่ก็วิ่งตามสุดกำลังกันทั้งนั้นแหละนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณจะต้องแคร์บางสิ่งบางอย่างอยู่ดีถูกไหมคุณจะเห็นได้ว่าการช่างมันช่างแม่งกับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตไม่ได้มีอยู่จริงนะ อย่างนั้นคำถามต่อมาคือเราจะต้องแคร์อะไรบ้างล่ะมาร์คแมนสันตอบตรงกันข้ามว่าไม่แคร์กับอุปสรรคในการไปถึงเป้าหมายของตัวเองต่างหากขยายความให้คุณเข้าใจก็คือคนที่เขามีเป้าหมายชีวิตชัดเจนอ่ะเขาจะเลือกแคร์เฉพาะสิ่งที่มีความสำคัญและมีความหมายต่อเป้าหมายจริงๆเท่านั้น ถ้าจะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจชัดๆนะก็คงจะเป็นบิลเกตมหาเศรษฐีระดับโลกครับเพราะว่ามีคนเคยถามคำถามบีบหัวใจของบิลเกตว่าวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของคุณเนี่ยมันคืออะไร วินาทีนั้นแววตาของบิลเกตเปลี่ยนไปทันทีแล้วก็พูดออกมาว่ามันคือวันที่แม่ของผมเสียชีวิตคำตอบของเขาอ่ะมันผิดความคาดหมายที่เราเดากันสุ่มสี่สุ่มห้านะคุณวันที่มันเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขากลับไม่ใช่วันที่สตีฟจ็อบส์กล่าวหาว่าเขาขโมยไอเดียไม่ใช่วันที่เขาต้องจ่ายเงินค่าปรับเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากข้อหาการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมไม่ใช่วันที่ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วโลกพากันต่อต้านบิลเกตถึงขนาดที่เขาโดนผู้ต่อต้านปาขนมเค้กใส่ขาวเละเต็มหน้าเต็มแว่นเลยคือถ้าโดนในที่ลับตาก็ไม่เท่าไหร่นะแต่นี่โดนเค้กปาใส่หน้ากลางสื่อมวลชนนะคิดดูและภาพนี้คนได้เห็นกันทั้งโลกแต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณได้ฟังมาบิลเกตไม่ได้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากที่สุดในชีวิตนะครับคุณลองคิดเอาดูแล้วกันนะครับในยุคหนึ่งที่ภาพลักษณ์ของบิลเกตไม่ได้พังแค่ในระดับประเทศนะแต่มันพังไปถึงระดับโลกสื่อมวลชนพากันประโคมข่าวเกิดเป็นคดีขึ้นลงขึ้นศาลกันลองคิดดูเอาแล้วกันนะครับถ้าเขาแคร์เรื่องนี้มากกว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเกินไปนะนั่งผิดหวังหลังพิงกำแพงโอ้ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนวะเนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมป่านนี้เขาคงไม่สามารถรักษาตำแหน่งมหาเศรษฐีระดับโลกได้หรอกครับ ชีวิตของเขาที่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้เนี่ยเป็นเพราะเขาเลือกแคร์เฉพาะในสิ่งที่สำคัญและมีความหมายจริงๆเท่านั้นครับ และถ้าคุณจะถอดเอาวิธีคิดเอาความรู้ดีๆไปใช้งาน เดี๋ยวจะสรุปช่วงท้ายให้คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ลองมาดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวขึ้นมาหน่อย เป็นเรื่องราวของนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งที่ผมเคยอ่านมา ในหนังสือท่านเล่าว่า สมัยที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมในกรุงเทพใหม่ๆ รูปร่างภายนอกของท่านก็ผอม แล้วก็สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น คนในวัดก็เข้าใจผิดคิดว่าท่านเป็นวัณโรค แล้วสมัยนั้นนะคุณถือว่าเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงเลยแหละ จะรักษายังไงก็หายได้ยาก คือถ้าเป็นแล้วส่วนใหญ่จะเสียชีวิต คนก็พากันรังเกียจเดียดฉันท่านอ่ะ เพราะกลัวว่าจะติดโรคทั้งๆที่ท่านก็ไม่ได้เป็น และเวลาที่ท่านไปรับอาหารน่ะ ก็มีคนเข้าใจผิด แสดงอาการรังเกียจ กระแทกจานข้าวให้ เพราะว่าไม่อยากเข้าใกล้ไง โดนขนาดนี้ถ้าเป็นหลายๆคนอาจจะมีปากเสียงแล้ว แต่ท่านกลับสงบนิ่งเฉยไม่แสดงอาการตอบโต้ใดๆ รักษาใจให้สงบเป็นปกติได้ เพราะว่าท่านก็มีความคิดว่าเราเนี่ยมาเรียนวิชาสมาธินะ อาหารก็เป็นของเจ้าอาวาส ใครจะให้ด้วยท่าทางยังไงก็ไม่เป็นไร ขอเพียงได้มีข้าวรับประทานผ่านไปมื้อนึงก็พอ จะได้มีพลังหล่อเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรงและเอาไว้ใช้ปฏิบัติธรรม เท่านี้ยังไม่พอนะคุณ เพราะความเป็นอยู่ของท่านก็ไม่ค่อยสะดวก ที่นอนที่เขาให้มาก็เป็นไม้เก่าผุผุพังๆสกปรก เต็มไปด้วยตัวเลือดไหล ส่วนมุ้งที่ได้ก็ขาดอีก ท่านก็จัดการซ่อมแซมเตียงที่ผุพังให้กลับมามีชีวิตใหม่ เช็ดจนสะอาด ส่วนมุ้งก็นำมาปักเย็บจนใช้งานได้ แล้วพอตกทุกคืนก็ไม่ได้นอนเป็นสุขนะ เพราะว่าตัวเลือดที่ซุกซ่อนตามรอยต่อของเตียงไม้เนี่ยก็ออกมากัดท่าน แทนที่จะบี้ให้เละหรือฆ่าปิดปากมันซะ แต่สิ่งที่ท่านทำก็คือสะดุ้งมา แล้วจับตัวเลือดใส่กระโถนคุณ ทำแบบเนี้ยจนถึงเช้านะ แล้วก็เอาตัวเลือดไปปล่อยให้ชีวิตสัตว์เป็นทานน่ะ คือตลอดชีวิตการปฏิบัติธรรมของท่าน ท่านไม่เคยพูดหยาบนะ หรือแม้แต่บ่นกล่าวว่าร้ายใคร มีแต่คำพูดดีๆ มีแต่คำพูดไพเราะ อยู่ใกล้แล้วเย็นอกเย็นใจ ท่านฝึกและพัฒนาจิตใจของตัวเองจนกระทั่งผลการปฏิบัติธรรมก้าวหน้า รวมไปถึงคุณธรรมหลายๆอย่างที่ท่านสะสมมาทั้งชีวิต และในที่สุดคนจำนวนมากได้ยกย่องท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ คุณสังเกตดีๆนะครับ นักปฏิบัติธรรมหลายๆคนก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณออกมาสอนผู้คน ส่วนใหญ่ท่านเหล่านั้นจะคิดสอนตัวเองได้เวลาที่ต้องเจอกับวิกฤตปัญหา และถ้าคุณลองกลับมาคิดดูดีๆเนี่ย หลายๆ ครั้งเรามักจะถนัดสอนลูกสอนหลานสอนคนรุ่นหลัง แต่ในวันที่เราต้องเจอกับอุปสรรคในชีวิต เรากลับลืมที่จะคิดสอนตัวเอง และจุดพีคที่สุดของเนื้อหาอยู่ตรงนี้ครับ เวลาที่หลายๆ คนเจอสถานการณ์ย่ำแย่ถึงขนาดที่ปล่อยวางไม่ได้ เป็นเพราะเขาไม่รู้จักการ up level ของคำถามตัวเอง เวลาที่เจอเรื่องไม่สบายใจเขาก็ถามตัวเองแล้วว่าทำไมชีวิตแบบเฮงซวยขนาดนี้วะ ทำไมชีวิตบัดซบขนาดนี้ นี่มันเป็นคำถามที่พาคุณไปหาทางตันครับ แต่ถ้าคุณต้องการทางออกจริงๆนะ ให้ up level ของคำถาม เช่น เวลาที่คุณเจอใครสักคนหนึ่งมาทำให้คุณหงุดหงิด แล้วคุณเก็บไปคิดมาก เครียด ปล่อยวางไม่ได้ จากที่จะถามคำถามว่าทำไมต้องเจอคนเฮงซวยขนาดนี้ ลอง up level ขึ้นมาเป็นสิ่งที่ฉันแคร์อยู่ในตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกับเป้าหมายชีวิตของฉันไหม คำถามเดียวเอาอยู่นะครับ มันจะทำให้คุณไปต่อได้ คุณอาจจะได้ข้อสรุปเองเลยว่าเฮ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมายเลยนี่หว่า จะแคร์ไปเพื่ออะไรวะเนี่ย มันเหมือนกับที่คนโบราณชอบพูดเลยคุณ ถ้าเอามาถือสาก็เป็นเรื่องเป็นราว แต่ถ้าไม่ถือสาก็เป็นลมเป็นแล้ง คุณรู้ไหมว่าบางคนที่เขาเอาคำถามนี้ไปใช้งานจริงๆเนี่ย เขาทำถึงขนาดที่เขียนไว้บนกระดาษเล็กๆแล้วแปะไว้บนโต๊ะทำงานเลย เพราะอย่างน้อยๆคำถามนี้จะทำให้คุณกลับมาให้เวลาแคร์กับสิ่งที่สำคัญในชีวิตมากขึ้น ฉะนั้นหากวันนี้คุณมีความฝันคุณมีความคิดที่ใหญ่มากๆ แล้วถ้าเกิดมีหลายๆคนที่เขาไม่เข้าใจความคิดของคุณ มาดูถูกความฝันมาเหยียบย่ำความรู้สึก เขาอาจจะทำให้ความคิดความฝันของคุณมันดูเป็นเรื่องงมงาย หากคุณสนใจความคิดคำพูดการกระทำเหล่านี้ เท่ากับคุณเอาความเข้าใจผิดของพวกเขามาทรมานตัวเอง ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ และท้ายคลิปนี้มีข่าวดีมาบอกครับ หากคุณชอบพัฒนาตัวเองทุกๆวัน ตอนนี้มีกลุ่มหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ชื่อว่าเก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้อ่านเนื้อหาคุณภาพที่ย่อยมาแล้วจากหนังสือ เป็นบทความสั้นๆ อ่านจบได้ภายใน หนึ่งถึงสาม นาทีไม่เกินนี้ เพราะว่าเนื้อหาบางส่วนคุณก็อาจจะไม่ได้ฟังในช่องนี้เหมือนกัน เน้นเนื้อหาไปในด้านของจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การทำงาน ธุรกิจการตลาด การขายความสัมพันธ์ ถ้าคุณต้องการพัฒนาตัวเองเข้ากลุ่มฟรีได้เลยครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยเกือบจะครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ และสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ฟังเนื้อหาในครั้งนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ชอบตรงไหนสามารถมาพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ผมจะได้เอาความคิดเห็นของคุณเนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาเนื้อหาเนี่ยให้มันตรงกับความต้องการของคุณมากขึ้นในอนาคต ใครที่ชื่นชอบเนื้อหาจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองแนวนี้ ในช่องนี้อาจจะไม่ได้ลงเนื้อหาทุกวันนะครับ เพราะเราตั้งใจคัดสรรเนื้อหาอย่างปราณีต คุณสามารถกดติดตามหรือกดกระดิ่งได้ครับ เวลาที่เนื้อหาอัปเดตจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ แล้วพบกันใหม่กับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ